Camera Cafe สวัสดีครับ วันนี้เราจะมีกล้อง Minolta Autocord นะครับ มาในอาการที่ ไม่ทำงานใดๆเลยนะ คือเนี่ย ปกติมันจะโยกขึ้นชัตเตอร์ก็จะดันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี้มันล็อก ชัตเตอร์ก็ลั่นไม่ได้นะ เดินฟิล์มไม่ได้ลั่นชัตเตอร์ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการมันเป็นยังไงแล้วผมจะแก้ได้ไหม อ้าวเรามาดูข่าวดีกันนะครับ ก็คือว่าผมสามารถกู้ให้เจ้ากล้องตัวนี้กลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ ก็เลยจะขอเอามารีวิวให้ดูนะว่าเจ้าตัวนี้เขามีการปรับตั้งควบคุมอะไรยังไงบ้างนะเอ่อก็คร่าวๆเนี่ย Minolta Autocord เนี่ยเขาจะเป็นกล้องระบบ Medium Format นะครับ ก็คือจะใช้ฟิล์มขนาด หนึ่งสองศูนย์ หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ ให้ภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด หกคูณหก แล้วก็เขาเป็นกล้องทรง ที แอล อาร์ เนาะ Twin Lens Reflex ก็คือมีเลนส์สองตัว เลนส์บนเนี่ยตัวนี้ให้เลนส์ดีนะ คือ Minolta Rokkor เอฟ สามจุดสอง เลยทำให้เราสามารถมองมองภาพในสกรีนข้างบนเนี่ยได้สว่างกว่าปกตินิดหนึ่งนะ ส่วนเลนส์ตัวล่าง Taking Lens เนี่ยจะเป็นเลนส์ Rokkor สามจุดห้า นะฮะ F กว้างสุดที่ สามจุดห้า ข้างบนมันจะสว่างกว่านิดหนึ่ง สำหรับหลักการ ที แอล อาร์ ก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราจะมองจากเลนส์ตัวบนใช่ไหม ส่องมาที่สกรีนด้านบนตัวนี้ แล้วเราเห็นอะไรเนี่ยพอลั่นชัตเตอร์ปุ๊บเนี่ยระบบม่านชัตเตอร์ลิฟต์ชัตเตอร์เนี่ยมันก็จะเปิดปิดเพื่อให้แสงเข้าเลนส์ตัวล่างไปตกที่ระนาบฟิล์มที่อยู่ข้างหลังตัวนี้นะฮะอ่าหลักการก็จะเป็นอย่างนี้ เจ้า Minolta Autocord เนี่ยมันจะมีดีไซน์ที่ที่ไม่เหมือนกล้องทั่วไปหนึ่งเลยนะเห็นชัดๆก็คือว่าระบบการโฟกัสเนี่ยฮะเขาจะเป็นก้านโยกแทนที่จะเป็นลูกบิดเหมือนเหมือน ที แอล อาร์ หลายๆตัวที่ผมเห็นมานะอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ ระยะ Infinity ก็คือมันจะหดมาสุดใช่ไหม ระยะ close focus หนึ่งเมตรมันก็จะยืดออกไปไกลสุดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อีกจุดที่ ไม่ค่อยเหมือนใครก็จะเป็นระบบ ตัวฝาหลังเนี่ยนะมันจะเป็นส่วนใหญ่เราจะเห็นก็คือเราจะบิดข้างล่างแล้วก็มันจะสวิงขึ้นข้างบนใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยบานพับเขาอยู่ด้านล่างนะซึ่งการเปิดฝาหลังเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะเป็นหมุดตัวบนสุดด้านซ้ายดึงปุ๊บเนี่ยฝาหลังก็จะเปิดมันก็สวิงลงมาข้างล่างอย่างนี้นะเราก็จะเห็นห้องฟิล์มภายในแล้วก็ เป็นเป็นการโหลดฟิล์มนะฮะ ตัวม้วนฟิล์มเราจะใส่ข้างบนแล้วก็ตัวแกนดึงฟิล์มจะใส่ข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันละเอียดกัน นะฮะเรามาดูเรื่องการปรับตั้งก่อนการใช้งานเนี่ยตัวนี้เราจะขึ้นชัตเตอร์และเดินฟิล์มเนี่ยด้วยก้านสวิงตัวนี้นะครับก้านควง เราจะควงถ้ามีฟิล์มอยู่นะเราควงเดินหน้าจน จนกลไกนับเฟรมเนี่ยมันล็อกป๊อกนะแล้วเราก็ควงย้อนกลับมา ขึ้นชัตเตอร์ทุกครั้งเนี่ยเราต้องควงย้อนกลับมาจนมันล็อกซึ่งมันจะมาล็อกพอดีตรงนี้นะ เราจะเก็บอันนี้เพื่อไม่ให้เกะกะก็ได้แล้วเราก็จะลั่นชัตเตอร์ด้วยปุ่มตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมอยู่ที่ชัตเตอร์ B วิธีการปรับ shutter speed จะอยู่ที่ ตัวเม็ดด้านขวานี่นะสีแดง นะอ่าเรามาดูใกล้ๆกัน ปั๊บนะฮะ พอเรายกลงข้างล่างเนี่ยชัตเตอร์ก็จะเป็นเป็น speed ที่สูงขึ้นนะ ตัวนี้สูงสุดที่ สี่ร้อย นะฮะ step ของตัวชัตเตอร์เนี่ยมันมันจะเป็น speed แบบโบราณโบราณหน่อยก็คือมันสุดที่ สี่ร้อย แล้วก็หารสองลงมากลายเป็น สองร้อย ลดมาเป็น หนึ่งร้อย เป็น ห้าสิบ ยี่สิบห้า สิบ ห้า สอง หนึ่ง แล้วก็ B นะซึ่งอย่างที่เราคุ้นเคยกันมันจะเป็น ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หกสิบ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมตัวนี้มันจะแปลกๆหน่อยแล้วก็เวลาเราวัดแสงเราก็เอาค่าใกล้เคียงสุดแล้วกันเนาะถ้าเราดูว่า speed ที่ต้องใช้ หกสิบ แล้วก็ปรับที่ ห้าสิบ อะไรนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ปรับ หนึ่งร้อย เอาที่มันใกล้เคียงที่สุดนะฮะ ส่วนเม็ดด้านขวาอ่าเม็ดด้านซ้ายตัวนี้นะฮะจะเป็นการปรับรูรับแสงอ่าเราก็จะเห็นหน้าต่าง F ตรงนี้นะฮะ กว้างสุดที่ สามจุดห้า แล้วก็ อ่าส่วน Scale Aperture เนี่ยมันจะเป็นค่ามาตรฐานแล้วนะฮะ สามจุดห้า เป็น สี่ เป็น ห้าจุดหก แปด สิบเอ็ด สิบหก แล้วก็แคบสุดที่ ยี่สิบสอง นะอันนี้เราก็จะคุ้นเคยกันดี อืม เราก็มาเช็คทีละ speed กันนะตะกี้เราเริ่มที่ชัตเตอร์ B แล้วใช่ไหมอ่าเวลาจะขึ้นชัตเตอร์ก็คือ ถ้าไม่มีฟิล์มเนี่ยเราจะหมุนไปไกลแค่ไหนก็ได้แต่อย่าลืมว่าควรจะหมุนย้อนกลับมาจนมันล็อกนะฮะ เรามาฟัง speed ที่หนึ่งวินาทีกัน ปึ๊บดูข้างหน้านี้ดีกว่าเนาะ นะฮะลานก็จะเดินเป็นเสียงแบบนี้ ปรับมาที่หนึ่งส่วนสองวินาทีมันก็จะเร็วขึ้นเนาะ ยิ่งยกลง speed ยิ่งสูงขึ้นนะครับหนึ่งส่วนห้าวิ หนึ่งส่วนสิบวิ หนึ่งส่วนยี่สิบห้าวิ หนึ่งส่วนห้าสิบวิ หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยวิ หนึ่งส่วนสองร้อย แล้วก็สูงสุดที่หนึ่งส่วนสี่ร้อย ปั๊บเป็นอย่างนี้นะใช้ได้ทุก speed ดีแล้วก็ผมจะ test กล้องที่ชัตเตอร์ B ปึ๊บ ก็คือโยกนี้มาสุดดูหน้าต่าง confirm ด้วยก็ได้ว่าได้ที่ชัตเตอร์ B แล้วนะ กดชัตเตอร์ค้างไว้แล้วก็ โยกตัวนี้นะฮะปรับรูรับแสง อ่า นี่ที่ สามจุดห้า มันก็จะเปิด R สุดใช่ไหม พอเราโยกไปที่แคบๆมันก็จะหรี่ลงมานะฮะ blade ตัวนี้น่าจะให้ bokeh เป็นวงกลมทุกค่า F นะเพราะว่า blade รูรับแสงมันค่อนข้างค่อนข้างถี่เลยนะ อืม มีจำนวนชิ้น blade เยอะมาก S กับ M เนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้แฟลชโบราณนะ ถ้าทุกวันนี้เราจะใช้แฟลชในรูปแบบของแฟลชที่ใส่ถ่าน สอง เอ แบบพวกนี้ใช่ไหม แนะนำว่าให้หาแฟลชที่มันมี มีสายแจ็คแบบนี้นะสาย พี ซี Sync เนี่ย เนื่องจากว่า แฟลชที่ที่มันมันอยู่ในยุคนี้ยุคของกล้องตัวนี้มันจะเป็นแฟลชแบบแฟลชจานหลอดวาบอะซึ่งขามันจะไม่เหมือนแฟลชปัจจุบันนี้ตัวนี้ ไอหมุดล็อกกันแฟลชตกเนี่ยมันอยู่ข้างหลังตัวนี้ผมไม่สามารถใส่แฟลชจากข้างหลังได้เลยนะ หมดสิทธิ์ใส่ไม่ได้ ขาตัวนี้ให้มาก็ใช้งานไม่ได้ผมจะเอาแฟลชยัดถอยหลังก็ใส่ไม่เข้าเหมือนกันนะเออ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่คงจะต้องหาหาขาจับเสริมนะที่มันจะเป็นด้ามจับแล้วก็ เนี่ยนะเป็นตัว L อะแล้วเราก็เอาแฟลชไปวางไว้บนนั้นไปเสียบไว้ไว้บนมือจับด้านบนที่มันทำมาให้นะ อันนี้เวลาเราลั่นแฟลชมันก็จะเป็นงี้ ป้าบนะ เออเอาโอเคเรามาที่เรื่อง X กับ M ใช่ไหม M เนี่ยก็คือสำหรับเป็นการ sync แฟลชสำหรับไอ้หลอดแฟลชโบราณที่ว่านี่แหละถ้าเราใช้แฟลชแบบนี้นะเราจำเป็นจะต้องโยกมาที่ X ด้วยนะครับอย่าลืมด้วยมันถึงจะ sync ได้สมบูรณ์ ขึ้นชัตเตอร์แล้วก็ลองลั่นดู ป้ามอ่าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีตัวนี้อันนึงคือเรื่องของ Self Timer นะฮะเป็นหมุดสีแดงตัวนี้ ถ้ากล้องทั่วไปเนี่ยกล้อง ที แอล อาร์ ส่วนใหญ่เนี่ย การจะใช้ Self Timer นะคุณจะต้องดูว่าไอ้ก้านการปรับโหมดแฟลชเนี่ยอยู่ที่ X เท่านั้นไม่งั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ที่ M แล้วคุณไปฝืนโยกเนี่ยมันจะทำให้กลไกเสียหายได้เลยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยดีที่ว่ามันมันมันอยู่ที่ X ถ้าอยู่ที่ X เราก็คือจะใช้ Self Timer ได้นะฮะ จะหน่วงประมาณสิบวิกว่าๆได้ เป็นอย่างนี้แต่ถ้าคุณลืมนะสำหรับกล้องตัวนี้เท่านั้นนะถ้าคุณลืมทิ้งตัวนี้ไว้ที่ M เนี่ยแล้วคุณไปใช้ Self Timer ขึ้นมาเนี่ย มันก็มันก็จะ bypass ไปเลย นะมันจะ ignore การปรับ Self Timer ไปเลยคือมันจะกระโดดข้ามลานนี้ไปซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับตัวนี้นะครับถ้ากล้องอื่นที่ไม่มีระบบนี้เนี่ยอยู่ที่ M แล้วไปโยกขึ้น Self Timer เนี่ยมันมีสิทธิ์ทำให้เสียหายได้เลยแต่ตัวนี้มันก็ทำได้แค่ว่าอยู่ที่ M แล้วก็โยกไปเนี่ยก็คือ Self Timer ไม่ทำงานเท่านั้นเองนะเวลาเราจะโฟกัส compose ภาพเนี่ยเราก็เปิด hood ข้างบนตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหม ซึ่งเวลาเราโยกตัวนี้ภาพบนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะเราเห็นอะไรที่ชัดที่สุดตรงรูตรงกลางเนี่ย นะฮะตรงกลมๆตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราโฟกัสได้ชัดที่สุดแล้ว แล้วถ้าเราอยากเห็นละเอียดกว่านั้นเราก็คือดันข้างหน้านี้นะฮะดันแป้นด้านหน้านี้โป๊ะ มันจะมีเลนส์ตัวนี้เด้งขึ้นมานะฮะเป็นเลนส์ช่วยขยายนะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นละเอียดขึ้นเยอะเลยก็มีฟังก์ชันเรื่อง Spot Spot Finder นะก็คือว่ากดตัวนี้ลงมาอย่างนี้เลย แต่ว่าไอการใช้งานเนี้ยคือเราอาจจะต้องปรับโฟกัสให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วเราใช้ไอ้รูเนี่ยเพื่อการ compose นะ มองทะลุกรอบนี้ไปเห็นกรอบหน้าแล้วก็เราก็จะได้ได้เฟรมภาพที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะ สำหรับการถ่ายอะไรที่รวดเร็วหรือว่าบางทีเราถ่ายอะไรที่มุมมองแปลกๆแล้วการมองสกรีนมันไม่ถนัดเพราะว่าภาพมันกลับซ้ายขวาด้วยแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้นะ เวลาเราจะ ให้ตัวนี้ให้ฝาหน้าเด้งคืนมาแล้วก็กดตัวนี้ปุ๊บนะไม่ได้ดิดขึ้นมาอย่างนี้นะฮะส่วนเวลาจะเก็บฮูดอย่าลืมพับแว่นตัวนี้ลงไปก่อน แล้วก็ ดึงออกมาปรับลงมาเท่านั้นเองนะฮะ สิ่งสำคัญสำหรับกล้องที่ใช้ฟิล์ม หนึ่งสองศูนย์ นะครับก็คือว่าคุณจะต้องมีแกนเปล่าด้วยนะ ถ้าคุณมีตัวกล้องมีฟิล์มแต่ไม่มีแกนเนี่ยมันจะใช้อะไรไม่ได้เลย ก็เวลาเราหาซื้อฟิล์มก็ลองขอขอคนขายเขาดูนะ ถ้าเราไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็ขอแกนเปล่าด้วยนะเออ แล้วก็ใครมีแกนเปล่าเหลือๆก็โยนโยนใส่กระเป๋าเก็บเอาไว้เป็นตัวสำรองนะ เพราะว่าผมก็เคยเหมือนกันออกถ่ายแล้วก็พกกล้องพกฟิล์มไปเรียบร้อยไปถึงอ้าวลืมแกนตัวนี้เรียบร้อยเลยถ่ายไม่ได้นะฮะ ทิ้งใส่กระเป๋าไว้เลยจะปลอดภัยที่สุด เราก็มาดูวิธีโหลดฟิล์มกัน ก็คือเปิดฝาหลังนี้เนาะที่เราสาธิตไปแล้วโป๊ะ อ่า แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีหมุด ตัวซ้ายอ่าตัวด้านซ้ายของกล้องนี่มีบนกับล่างใช่ไหมดึงออกมาไว้เลย ดึงแล้วก็บิดนิดนึงนะ ให้มันขัดขาไว้อย่างเงี้ยนะให้มันอยู่ลักษณะยืดค้างไว้อย่างนี้ แล้วเราจะใส่ตัวม้วนฟิล์มเนี่ยที่ด้านบนนะ อันนี้จะเป็นหมุดกลมเสียบเข้าไป ให้อยู่ลักษณะนี้นะ ให้ตัวลิ้นกระดาษมันชี้ลงข้างล่าง แล้วก็บิดปลดปุ๊บ จัดทรงให้มันล็อกให้ดีนะฮะ เข้าแล้ว แล้วก็แกนเปล่าตัวล่างเนี่ย ตอนนี้จุดนี้เราจะต้องดูนะว่า ด้านล่างนี้มันจะเป็นหมุดที่ที่มีลักษณะเป็นเป็นเป็นลิ่มแบนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราหมุนเลื่อนฟิล์มเนี่ยไอ้หมุดนี้ก็จะเป็นการขับ ดึงตัวฟิล์มลงมานะ เราก็ ตัวแกนเปล่าเนี่ยบางรุ่นก็เป็นตัวบวก บางรุ่นก็เป็นแค่แค่บากบากลบอย่างเดียวนะ เราก็หาเหลี่ยมให้ไอ้ตัวนี้มันมันจับให้ได้ปุ๊บอ่าโอเค แล้วก็ปลดตัวนี้ ให้มันจับนะฮะ ลอง test โดยการควงก้านขึ้นฟิล์มดูนะ แกนนี้มันควรจะหมุน หมุนตามการหมุน โอเค จัดให้ไอ้รูเนี้ยมันมันชี้เข้ามาหาเราหน่อย แล้วเราก็ดึงลิ้นกระดาษเนี่ยลงมาสอด เข้าไปในร่องของแกน ปุ๊บ เสียบเข้าไปให้มันสุดระยะตัวตัวด้านแคบสุดตรงนี้นะฮะ เราค่อยๆหมุน ปุ๊บ อ่า ค่อยๆทีละนิดจนจนกระทั่งกระดาษมันตึงแล้วก็มันกินเนื้อฟิล์มชัวร์ๆแล้วนะฮะ จัดให้มันตึงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเดินฟิล์มต่อ สังเกตว่าด้านซ้ายและขวาเนี่ย มันจะมี mark แดงตรงนี้อยู่นะ จุด ซ้ายขวาตรงเนี้ย แล้วเราก็เดินฟิล์มจนกว่า ลูกศรนะ ฟิล์มส่วนใหญ่มันจะเป็น มันจะมีคำว่าสตาร์ทให้เราเห็นก่อน แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าลูกศรบางรุ่นเนี่ยคำว่าสตาร์ทโผล่มาตั้งแต่ต้นๆเลย แต่ว่าลูกศรอยู่อีกตั้งไกลนะ คอยมองลูกศรเป็นหลัก เราจะเอาลูกศรเนี่ยมาเจอตัว mark สีแดง ปุ๊บ อ่าแล้วเราก็หยุดนะฮะ ปิดฝาได้ ปึ๊บนะฮะให้แน่ใจว่ามันล็อกเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ทำการควงเดินฟิล์มต่อ สังเกตว่าช่องนับฟิล์มตัวนี้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม ตอนไม่มีฟิล์มเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่ขยับนะ แต่พอมีฟิล์มปุ๊บเนี่ยมันจะไปตัวกระดาษมันจะไปทำกลไกให้ให้มันมีให้เฟืองเนี่ยมันเดินนะ แล้วเราจะสังเกตว่า พอเราควงปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้ว มันจะค่อยๆขยับ จนกระทั่งเลขหนึ่งมาโผล่เนี่ยปึ๊บมันจะล็อกนะ ก้านควงมันจะล็อกเอง แล้วอย่างที่ผมบอกไว้นะ คือควงจนมันล็อกปุ๊บเนี่ย เราจะต้องถอยหลังกลับมาจนมันล็อกด้วย เก็บให้เรียบร้อยก็ดี จะได้ไม่เกะกะนะ อันนี้ก็คือเราจะพร้อมถ่ายเฟรมภาพที่หนึ่งแล้ว เราก็ทำการวัดแสงเนาะ เราใช้ ไอ เอส โอ เท่าไหร่ แล้วก็วัดแสงตามค่านั้น ได้ shutter speed เท่าไหร่ ได้ F เท่าไหร่ แล้วก็มาปรับใส่ตัวกล้องนะ สมมุติว่าผมได้ speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้า f ห้าจุดหก อะไรเงี้ย แสงมากๆหน่อย ปึ๊บ อ่า แล้วก็ดูหน้าต่างตัวนี้เนาะ ได้ค่าที่เราพอใจแล้ว เราก็ทำการโฟกัส นะ ปรับ ปึ๊บ เล็งให้เรียบร้อย ถ้าอยากละเอียดก็ดันตัวนี้ อ่า ปึ๊บ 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 แล้วก็ลั่นชัตเตอร์ จัด compose ภาพให้ดี อย่าลืมว่ากล้อง ที แอล อาร์ มันจะปรับ ภาพที่เราเห็นนะ มันจะกลับซ้ายเป็นขวา เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับกล้องเนี่ย เราต้องทำทีละแกนนะ ถ้ามันเอียงก็คืออ่ะโยกซ้ายขวาก่อน แล้วค่อยหมุน แล้วค่อยก้มเงย อะไรเงี้ยนะฮะ ต้องทำความคุ้นเคยกันหน่อย พอพร้อมแล้วเราก็ ส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำคือเราจะประคองด้วยสองมือ แล้วก็ใช้นิ้วชี้หรือไม่ก็นิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวลั่นชัตเตอร์นะฮะ ถ้า speed ต่ำเราก็อาจจะนิ่งๆนะ กั้นหายใจนิดนึง ค่อยๆลั่นชัตเตอร์กด จ๊ะนะอย่างนี้นะครับ ภาพถัดไปเราก็พอเราลั่นชัตเตอร์เลยเนี่ย ก้านโค้งตัวนี้มันจะทำการปลดล็อกโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะดันเดินหน้าได้นะฮะ เลขสองก็จะปรากฏเป็นอย่างนี้ process ก็จะเป็นอย่างนี้ run ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วมันจะมีลูกเล่นอีกอย่างก็คือสมมุติเราขึ้นชัตเตอร์แล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมถ่ายอ่ะ มันมี ฟังก์ชันตัวนี้ด้วยนะ ก็คือว่าที่คอของ คอแหวนของปุ่มชัตเตอร์เนี่ยมันจะมีเนี่ย mark แดงกับ mark ดำวงนอกเนี่ยเห็นไหมถ้าเราเอาตัวดำมาเจอตัวแดงเนี่ยมันจะล็อกเป็นการล็อกชัตเตอร์นะทำให้ลั่นไม่ได้ นะฮะอย่าลืมว่าถ้าสมมติกดจะลั่นปุ๊บอ้าวมันล็อกอ๋อแล้วก็แค่บิดมันออกจากกันก็จะลั่นชัตเตอร์ได้แล้ว นะฮะมันทำหน้าที่เป็นชัตเตอร์ T ได้นะครับอ่ะเรา เดินฟิล์มเดินหน้าใช่ไหมขึ้นชัตเตอร์ไว้แล้วก็เราต้องปรับมาที่ชัตเตอร์ B นะครับชัตเตอร์ B ก็คือว่า ดันตัวด้านขวาขึ้นมาสุดใช่ไหมให้ช่องหน้าต่างโชว์คำว่า B แล้วเราทำการถ่ายเนี่ย คือปกติเราใช้สายเคเบิลใช่ไหมลั่นเพื่อให้ชัตเตอร์มันค้างแต่เนี้ยถ้าเราอยากถ้าเราไม่มีสายเคเบิลเนี่ยเออมันจะมีลูกเล่นนี้ก็คือว่า เรากดชัตเตอร์ให้ม่านชัตเตอร์เปิดเป็นชัตเตอร์ B นะ กดค้างไว้ใช่ไหมแล้วเราก็บิดตัวคอตัวเนี้ย เพื่อให้ตัว mark ดำมันมาตรงจุดแดง นะฮะ มันจะกลายเป็นล็อกให้ชัตเตอร์เปิดค้างได้อัตโนมัติแบบนี้เลย เขาเรียกว่าชัตเตอร์ทีก็คือว่ามันจะเปิดตราบเท่าที่เราไม่ไปยุ่งกับตัวนี้ มันก็จะเปิดรับแสงไปเรื่อยๆนะ ใช้ถ่ายลาก อาจจะถ่ายพวกดาวทางช้างเผือกถ่ายอะไรเงี้ยที่ที่ต้องการลากให้เห็นความเคลื่อนไหวในสภาพแสงน้อยๆนะเออถ้าแสงมากแล้วเปิดนานขนาดนี้ฟิล์มก็จะ fog ไปแล้ว พอเราได้เวลาที่เราพอใจแล้วเราก็แค่บิดตัวคอตัวนี้ออกนะฮะ ปั๊บนะฮะชัตเตอร์ปุ่มชัตเตอร์เด้งคืนขึ้นมาแล้วก็ม่านชัตเตอร์จะปิดไป อีกฟังก์ชันที่ทำให้ Minolta เป็นกล้องที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Autocord ก็คือว่าสมมุติเราอยากถ่ายภาพซ้อนใช่ไหมเราเดินฟิล์มมาจนมันล็อกนะพร้อมลั่นชัตเตอร์แล้วเราดีไซน์เฟรมที่หนึ่ง ที่เราอยากจะถ่ายซ้อนใช่ไหมกดถ่ายโชะ ถ้าเราควงเดินหน้าปุ๊บเนี่ยเนื้อฟิล์มมันจะขยับทันทีนะมันจะกลายเป็นเฟรมถัดไปตัวนี้เขาจะมีฟังก์ชันก็คือตัวนี้ นะฮะเป็นไอ้หมุดเล็กๆตัวนี้ให้เราโยกถอยหลัง นะดึงมาด้านหลังแล้วก็ โยกก้านเนี้ยดึงมาข้างหลังนะ นี่มันจะทำให้ไอ้ก้านตัวนี้หมุนถอยหลังได้ ตัวนี้มันจะเป็นการขึ้นระบบชัตเตอร์อย่างเดียวโดยไม่ยุ่งกับตัวเนื้อฟิล์มเลยนะฟิล์มจะอยู่กับที่เลย นะฮะเนื้อฟิล์มอยู่กับที่เฟรมภาพก็ยังอยู่ภาพที่ห้าเราสามารถลั่นชัตเตอร์ได้อีกครั้งหนึ่ง หรือเราอยากจะถ่ายซ้อนมากกว่านี้ก็ทำเหมือนเดิมนะโยกตัวนี้ ปุ๊บแล้วก็เตะตัวนี้ถอยหลังนะฮะ นี่ถ่ายซ้อนได้ไม่อั้นเป็น multiple exposure สบายๆเลยนะเป็นฟังก์ชันที่ไม่เลวเลยนะสำหรับฟิล์มหนึ่งสองศูนย์ธรรมดาเนี่ยด้วยภาพเฟรมภาพขนาด หกคูณหก เนี่ย เราจะถ่ายได้สิบสองภาพอยู่แล้วเนาะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆภาพที่สิบอยากจะซ้อนก็อย่าลืมว่าเตะอันนี้ข้างหลังหมุนถอยหลังลั่นชัตเตอร์ซ้ำป้างนะได้ภาพซ้อนแล้ว หมุนเดินหน้าปุ๊บฟิล์มก็จะเดินละสิบเอ็ด ถึงภาพที่สิบสอง ถ่ายเสร็จปุ๊บ ก็คือว่าเนื้อฟิล์มมันหมดแล้วล่ะสัญลักษณ์เป็นกลมจุดอย่างเงี้ยคือว่าฟิล์มหมดแล้วแล้วต่อไปนี้จะไม่มีการล็อกแล้วก็คือเราจะควงจนกว่า เนื้อฟิล์มมันจะเดินไปหมดเลยนะฮะ เนี่ยพอรู้สึกว่าฟรีๆแล้วไม่มีแรงตึงๆแล้วก็คือว่าฟิล์มมันเดินหมดแล้วล่ะ ควงถอยหลังกลับมาอยู่ในท่าล็อกลั่นชัตเตอร์ทิ้งเพื่อให้สปริงมันมันไม่มี load นะแล้วก็เปิดฝาหลังเอาฟิล์มออกมา เอาไปล้างได้แล้วเนื้อฟิล์มจากข้างบนก็จะย้ายมาอยู่ข้างล่างนะฮะเต็มม้วนแบบนี้ เราก็พยายามทางที่ดีนะผมแนะนำว่าเวลาจะเอาฟิล์มออกเนี่ยหาที่ร่มๆหน่อยอย่าไปอยู่กลางแจ้งเผื่อว่าม้วนฟิล์มมันฟู่อยู่เนี่ยมันจะทำให้แสงเข้าไปแล้วทำให้เนื้อฟิล์มมัน fog บางส่วนได้นะฮะโอเคก็ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์แล้วนะครับรอส่งกลับไปให้คุณเจ้าของก็ขอบคุณที่ไว้ใจให้ผมดูแลให้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหากล้องประเภทกลไกแบบนี้นะฮะมีอาการติดขัดชัตเตอร์ทำงานไม่สมบูรณ์เนี่ยลองส่งมาให้ผมดูแลให้ได้นะครับ Facebook Page BeLeaf Film Camera นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Camera Cafe ของผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ